ครับผม
ที่ท่านตอบ
ขอบคุณหลายๆนะโคมนั่นปิดไปเรียบร้อย
ครับ
ไก่มันงามเนาะ
ครับ
เมื่อนี้เล่นของหน่อยเนาะอามีเนาะ
สองหมื่นเก้าคู่นี้อาจารย์
ฮะ
สองหมื่นเก้าพันครับ
คู่นี่ สองหมื่นเก้า
แมน บ่ถึงสามหมื่นอยู่
เอาเอา เอาเทียละตัวตัวน้อยนี่ละ
ต้นนี้หมื่นสามอาจารย์
ตัวน้อยหมื่นสามตัวใหญ่
หมื่นหก
หมื่นหกนะครับ
ครับ สามหมื่นสามกับหมื่นหก
อืม ตกสองหมื่นเก้า
ครับ
จ้ะ อีหลาเห็ดเขามาบ่ ตกหมื่นหกหมื่น
ครับหมื่นหกพัน
น้ำน้ำยี่พ่อจูงอยู่ยี่พ่อจูงบ่วางเสียกเลยเพิ่นห้องหลายบันไดพ่อ
ไปถามรถเขาว่าสิบห้าไป
นี่ครับ ชุดนี้ปิดไปแล้วนะครับ
ไปสิบห้า
อาอามีว่าประมาณสองหมื่น เอ็ดเนาะ
ครับ
ตัวนี้เหลืออยู่หมื่นเก้าพี่น้อง
ครับครับผม
อันนี้หอยมีเด่นของน้อยนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดทุกเช้าวันเสาร์ถนนเลี่ยงเมือง ระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ สวยๆเลย เป็นห้องไรบันไดพอนี่
สองสองหมื่นเจ็ดร้อย
สองหมื่นเจ็ดร้อย
ต่อเราต่อเรา
ต่อเล่าอยู่สองหมื่นเจ็ดร้อยเบ
ผ่านิแล้ว
ด มันงามกว่าง่วงไปอยู่ในคอก
เป็นตะเบิ้งบ่ตะเบิ้งบ่
<laughs> โอ้ย
บอกกันนะผมเคยพักทายมาหลายๆ เบิ่งเบิ่งกันนะ
ครับ ที่ฝ่าจูงบ่ว่างเลยนะครับเนื้อหนังแข็งค่ะ
เบิ่งกันนะไปเจ้าบ่ของ
โอ้ยทำได้เฮียล่ะพอเอาไปเลี้ยงใบรถ เอาอีหลี
โอ้กากอีหลี
มันมันงามกว่าในคอกผมเบิดจุกโตเดี๋ยวติดตามในหอยซีแปดไว้เด้อ จุดนี้ สองหมื่นเอ็ดหนึ่งผู้ใดจะขายงัวนี่ขันงามกว่านี้ก็ห้องแพง ให้เพิ่นเจ็ดร้อย สวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็หมื่นหกหนึ่งพี่น้อง
หมื่นหกพัน
น่าจะเฮ็ดเขามาเลยนี่ เนียนดี เฮ็ดเขามาอยู่ดอก อันนี้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสาม
ครับผม
หนึ่งสี่ครับอาจารย์
ครับผม ได้โฮมสามสานาเทียงหน้านี่นะครับพี่น้องมาเลือกเอารถ บางที่เฮากว่าเฮาสิลงคลิปอามีก็ขายแล้วนี่จังยี่ปอนี่ ปิดไปแล้วนะครับกำลังหารถกลับบ้าน ผมวันนี้มาเบิง หัวงามครัวอาดนะครับอยากขายแล้วอยากขายแล้ว ใหญ่สวัสดีครับลูกเต้าเล่าไผ่ใหญ่ ลูก เค เอฟ หกแปดตัวนั่นล่ะ แม่มผลไง สิบห้าสิบหกเดือน ราคาตัวนี้ล่ะเอ้ย สี่สิบเก้าตัวนั่น สามเก้าต่างกันหมื่นหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ ลูกผลงาน เค เอฟ หกแปด ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะแค่เขาคุ้มให้เลยนะครับ ผลงาน เค เอฟ หกแปด ครับผม
แม่ไม่ร้อยเจ็ดแม่ร้อยเจ็ดสิบ
แม่ร้อยเจ็ดสิบบวกนะครับเฮ็ดเขามาให้เรียบร้อยแล้วทีมงานอาอาดเมื่อนี้นะครับ
แม่กระทบมันเลยไง
มีร้อยสี่สิบบวกอยู่แล้วนะ
ว่าเป็นแปดที่หาสิครับ
ครับผม เพียงดังผมผิดนะครับ
ที่ขึ้น
ครับผม ครับทีมงานอาอัดนะครับ วันนี้ วัวงามคู่นะครับฝากพ่อแม่พี่น้อง ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด
จะได้จะนั่ง
สวยเลย
ได้หรอ ขับรถ
สีเด็ดๆเลยนะครับตัวนี้
สุดยอดเลยนะครับ
ตั้งดีๆ ผลงานเค้กใกล้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสอง ครับผมขอบคุณหลายๆพี่ผลงาน เค เอฟ หกแปด ทีมงานหอยอัดนะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดวันนี้
แต่แม่คนมีแผลนะแต่ว่าไง ดี
ราคาห้องเลยหวัง
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันนะครับ
ครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับผม
สองเดือนแล้วครับ
ครับผม ทีมงานหอยอ๋องนะครับขอบคุณหลายๆแม่บามีตุ้มนะครับมีร้อย พี่น้องมาแต่เช้านะครับเพอบาไม้สายหอยอ๋องเราปิดราคาไว้นะครับเราสิได้งัวมาหลาย
ต้นนี้ก็สามหมื่นกว่าครับ
ผมเบ็ดใส่ก้มนี่ผมมาจิตายฝากพี่น้องขายเราขายไปไรบันได
ขายไปสามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่นะ
ครับ
ฝากมาเรียกเอาแต่เช้า สามหมื่นสี่พัน
ให้ลูกงามครับ
กับติดบดให้ลูกงาม
ครับ
ลูกพ่อใดไอ้นี่
อันนี้ลูกเคหกแปด
โอ้มาเอาตัวสีขายพี่เฮ้าบัดนี่ ตัวตัวนี้นะ ครับผม อืมน่าจะปิดเร็วๆนี่ละ
แม่คนลางดีครับได้กีให้คนแปดหมื่นห้าครับ
อืม
เมื่อเช้ามันมีเอื่อยมันมานำครับขายเอื่อยไปแล้วสองหมื่น
ครับผม
เป็นสูตรสาม
ชุดสามตัว
อันน้ำมันของแท้เกสรมัน
สามหมื่นกว่าๆกับมีให้เห็นนะ <laughs> พ่อกำลัง นี่
เอาวะลูกพี่ ฮะขายไปแล้ว
กำลังนะต่อกันเด้อ
เป็นหยังเป็นหยัง
เหลือยี่สิบกว่าเนี่ยเนาะเหลือยี่สิบกว่า เราลูกสามหนึ่งนะ
ลูกอันนั้นมันตัวเสีย ลูกดีครับ อันนั้นมัน
มันว่ากันเนาะ ตาไว้
ไอ้หวังผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้อง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
หนึ่งเก้าแปดสาม
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่นะครับมาแต่เช้านะครับพ่อแม่พี่น้องว่าสันว่าท่านหอยอ๋องเนาะ
ห้าหกตัวเรือสองเนี่ย
ครับผม ครับบางหันบางหันคือดูดนมอยู่
มันเศร้าดูแล้ว
อืมแม่ลูกลูกแม่
แม่น
หลายปันไดไง
ใช่ละจ้ะ
คมนี่
โอ้ยอยากได้สามหมื่นสองคนนะอาจารย์
พุ่นแล้ว
อืมต้องเอาส่วนต้นเอาบัน
ก็เอาเนาะบัดนี้เนาะกำลังดูดนมแม่กำลังจอบทายดูดดูดนมในอีหละ
ฟรีหนึ่งร้อยโล
กับผมสีสันจัดจ้านนะครับทีมงานอามีมือนี่ ครับผม ชุดนี้บ่ขึ้นกล้องนะครับแม่ลูกสวยๆสามหมื่นสองว่าสั่นห้องไว้ให้ต้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องแม่ครับผม แม่นี่สีมุมไก่เคียงความจริงแล้วบางหันดูดนมอยู่เด้
แล้วผมว่าแม่เอาเกาหวยลงเต็มไป
อืม นี่ครับ ชื่อแม่กลางๆไปยังสี่ละเด็ดเด็ดเลยไงร้อยโลส่งฟรีถ้าบ่ต้อนะครับทีมงานอาศี อืม แม่ก็สิมีเกือบร้อยสามสิบห้าบวกนะครับร้อยสามสิบห้าบวกลูกก็สิร้อยยี่สิบ แม่มันขึ้นมันทับไป
แม่บ่อาจารย์
อืม
แม่บ่ทันได้ทับเลย
อืมเนาะ นี่
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพร้อมแล้วล่ะ
ถ้าแยกลูกออกน่าจะขึ้นนะครับผมยานพี่น้องว่าลูกเสียบนะครับผมล่อจอกล่อง ให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอยู่นะครับทีมงานอาศีมือนี่แม่ลูกเด็ดๆเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอามีคนเบิ่งหลายเดี๋ยวนี้ที่เด็ดอาศีเลย แม่กลางๆให้ลูกงามๆนะครับ เดี๋ยวโคมนั่นก่อน น้ำอีแม่กัน แม่สาวนี่หลายปันไดเอ่ยนี่
ตัวนี้ขายเราเรียกอาจารย์
ขายแล้ว
แม่นจ้ะ
ตัวนั่นล่ะ
ตัวนั้นมาท่านนี่ขาย
เหลือหลายปันไดเอ่ย
ตัวนั้นก็ห้องหมื่นเจ็ดนั่นนะอาจารย์
หมื่นเจ็ด แม่ลูกนะครับมือนี้ย่างสามตัวทีมงานอาศีมือนี้ชุดนี้ขายไปแล้วนะครับ
ตัวนี้ขายแล้วแล้วต้องสิขึ้นรถ
อืม คุณครับที่เด็ดอยู่ทางคุณนะครับแม่ให้ลูกดีครับ เอาไงผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
สามแปดสองสี่
ครับผมขอบคุณหลายๆเอ้ย เด็ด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 แม่ลูกหอยสีนะครับ
กันเพิ่นมาเอา
พี่พ่อสวัสดีครับ แม่ลูกลูกเมียเนาะพ่อเนาะ ผมจ่อมันดูดนมให้พี่น้องเบิ้งเยอะนี่ ว่าแม่นลูกเสียบแทนเนาะพ่อเนาะ อุ้ยกกหางไหม ทีมงานหอยดุกนะครับมื้อนี้แม่ลูกกับแม่ทองราคาห้องเดี๋ยวยี่พ่อบัน สามหมื่นสามเนาะ
แม่ก็ทับเลยแม่
แม่ขึ้นแม่ทับไปพอ
แม่ทับเดียวเดียว
อืม
สองสามดอกตัวก็ได้
ตรวจก็ได้เนาะทับพ่อได้ไปพอ
ทับปากกา ยังบุกมันตันยังเป็น
อ๋อเป็นมาทับหูตันมานะครับ ครับแม่ใหญ่แม่เก่าเฮาเหลือหลายปานใดพ่อ
แม่ก็เหลืออยู่สี่หมื่นสามเลย
อืม ครับ ผม ใบผสมบ่ให้ดุก
เออไม่ผสม
ครับผม
ทางให้น้อง
ครับผม ครับ ให้ดูกำลังขายอยู่ทางบุญนะครับ วันนี้เด็ดเด็ด มักทองแม่นั่นนะครับมักแม่ลูกแม่นี่ เด็ดเด็ดเลยทีมงานหอยดุก เพิ่นบอกว่าพอว่าตัวนี้ลูกไผ
ตัวนี้ลูกก็หูจัก
อืมบ่หูจักนะขอบคุณหลายๆ ครับ ทางนั้นก็เช็คใบอยู่นะครับ
แม่นั่นแม่นั่นแม่นั่นมันอันนี้ดอกแม่นั่น
อืม
แม่นั่นมามาตรฐานนี่ดอกแม่นั่น
ครับผม กำลังดูดนมเลยพี่น้อง ถือว่าให้ลูกดีนะครับว่าติดบทแต่ว่าลูกสีออกมานี่ เอาเอาไปพัฒนาต่อเบิ่งพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อยว่าถือว่าราคากลางๆอยู่เนาะพ่อเนาะสามสิบสามต่อ
สามคนควรในต้อนอีกซ้ำ
เออต่อเอาเอายี่พ่อผมขอเบอร์นะ
เออศูนย์แปดสามสาม
ครับผม
หกสี่ห้า
ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับผมขอบคุณหลายๆยี่พ่อครับ
ศูนย์เออมาจากคนไส้ห้าคนนะครับ
แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับนี่
เนี่ย
กกหางใหญ่ๆ กำลังซื้อขายต่อรองกันนะครับ แม่ลูกลูกโตปูนะครับทีมงานหอยออด เพิ่นว่าฝนดีจนได้สอนหวกแล้วนะครับตั้งบ้านขี้เหล็กบ้านกกทมยังบ่ทันได้บ้านเขาอยู่นะครับ ทีมงานหอยออดเฮา อันนี้เนื้อหนังโครงสร้างดี พี่ออดอยากได้หลายปานใดนี่ สามหมื่นสี่นะ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับสามหมื่นสี่ ได้สองตัว ตัวเดียว <laughs> ครับผม ช่วงนี้ งัวเลี้ยงเนาะนะครับงัวเลี้ยงก็เป็นหวบสีตึงๆแน่เพราะว่าพี่น้องก็บ่ค่อยซื้อไปเลี้ยงหลายแต่ว่า ฟังฟังทางเหนือเนาะขายดีครับคุณครับขนออกต่างประเทศหลาย เดี๋ยวอีกจัก เดือนสองเดือนมันก็จะมีราคาแล้วล่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดจำเป็นทยอยออกมาขายก่อนนะครับ ผู้ใดบ่จำเป็นก็ เก็บไว้ก่อน <laughs> เกี่ยวหญ้าจนขาสั้นแล้วล่ะวะ <laughs> ตอนไหนมันสิขึ้นวะ พี่ออดผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ย
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่แปดสามสอง
เดี๋ยวสิไปสอนห่วงน้ำจากมือได้หูหน้าแล้วหูหน้าแล้ว <laughs> ผมขอบคุณหลายๆนะครับ เพิ่นเอิ้นจิวฮึกกันนี่ไอ
มันก็ไปส่งนั่นนะ
เออเนาะ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆมาแต่ทางไหนไอ
เสรภูมิครับ
เสรภูมิบ้านเฮานี่เนาะ ลูกขายแล้วเหลือแม่มันหลายปานใดไอ
หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
แม่มพ่อแม่พี่น้อง
ท้องสองเดือน
นั่นหมื่นสามพันห้าร้อยทองสองเดือนพร้อม ผม จะเพิ่นว่าถ้า ถ้ากัดบ่มีเขาคุณทางหลัง
มันจะออกทรงกิ่ว
ถ้าออกกิวมันมีเขานะครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่ากิวเฮานี่นะครับแต่ว่า น้องเบิ่งลักษณะเอานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ทองสองเดือน จะได้นะครับบ่บ่ได้ลูกไปนำ ครับ งบถืองบไก่ไก่ส่งได้บ่
อ่า
ไก่ไก่ส่งได้บ่
ส่งได้ครับ
เนาะพี่น้อง
ถ้าส่งก็คุยกันได้ครับ
กับผมราคาส่งค่อยคุยกันนะครับมื้อนี้ ตัวตัวลูกมันขายไปหลายปานใดเก้าพัน
เก้าพันครับ ครับผม
นี่ ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ได้เก้าพันประมาณสิบเกือบปีเนาะ
สิบปีแล้วล่ะครับใกล้
สิบปี แม่ขึ้นแม่ครับ
ร้อนเขาออก ครึ่งว่านี่มันเขาออกไว้ว่า
ครับแมน
แม่กับลูกเคยพ่อกัน
อ่าพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับเอาเบาๆไปเลี้ยงไว้นะครับพัฒนาสายเหนือเลยนี่ ปกติขายใส่ยังสี่บ่ เฮ้ยทุกใส่ทุกราคา
ก็ขายเรื่อยๆครับ ได้ทุกแบบครับ
น้ำบ้านซื้อ
ครับผมซื้อน้ำบัตร
น้ำบ้านก็ซื้อแถวเสลภูมิเฮาเนาะ
ครับผม
เอาผมขอเบอร์โทรฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวเราพูดน้องบอก ศูนย์เก้าศูนย์สี่
ศูนย์เก้าศูนย์สี่
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าสอง
ครับผมนายห้อย
ชำครับ
ห้อยฉ่ำนะครับขอบคุณหลายๆครับห้อยฉ่ำนะ
นี่ครบเลยครับผมหมื่นสาม
อ๋อโคมหนึ่ง
แม่ลูกหรือหมื่นสาม
เอา เดี๋ยวเด้อนี่พี่ที่เด็ด นี่พี่น้องหาใส่ยังสี่เด้อครับห้อยฉ่ำนี่หมื่นสาม
ครับผม
หมื่นสามได้สองตัวเลยพี่น้อง
ได้สองตัว
แต่ก้อนนี่ยี่สิบสี่ยี่หาไปพุ่นเด้อ อืม
ที่แม่ขึ้น ได้สอง
ใครบ่ว่าสามสิบพุ่นเนาะนี่ เด็ดเด็ดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องใส่ยังสี่ล่ะพี่น้องกำลังนำหา ทายในห้อยสี่แปดนี่ทายถูกใส่ถูกราคาว่าแต่พี่น้องในห้อย
อยากมีแผลจังหน่อย
ครับผม
พอลังคนคนก็ถามว่า
ครับผม ขอบคุณหลายๆ แผลจากการเป็นลัมปีนะครับ
เป็นตอนเป็นสาวน้อยหมดแล้วครับ
ครับผม นี่ครับที่เด็ดห้อยช้ำหมื่นกว่าบาทสองตัวนี้บ่หอดสองหมื่นสามตัวนี้บ่หอดสองหมื่นหาตัวนี้
บอครับ
นั่นต่อรองเอาพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรอง
ขอบคุณหลายๆครับห้อยช้ำครับที่เด็ดเลยนี่พี่อยู่ทางพี่
เกียรติเสรภูมิหนองพอกโพนทองครับใกล้ๆ
ครับเสรภูมิหนองพอกโพนทองติดต่อได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ยินดีทายทำ
เอาไอ้นี่ครับอีพ่อน้ำเนี่ยผม
หาอีพ่อไล่ลุกขึ้นขอบคุณหลายๆพ่อ โดนโดนเทื่อเด้
ไม่มีตำหนิ
คู่นี้ คู่นี้หลายปันไดพ่อ
กูนี่ว่าอยากได้หมื่น ห้าพันหกร้อย
คู่นี้บ่
แม่นครับ
หมื่นห้าหกร้อยตกตกตัวละแปดพันกว่าบาทนี่ตัวนี่ ไม่พี่น้อง
ร้อยสวยๆ
ร้อยสวยๆเลยเนาะ เพิ่นสนเข้าแล้วนะครับว่าปาน
โอ้แล้วเป็นเชือกเป็นพอครับเป็นเชือกเป็นพือ
อ ม
นี่เขา นี่แหละคู่นี่แหละ
อีพ่อผมกำลังนำหาเลยได้ใส่ยังสิเพิ่นอยากได้ไปคุ้นไว้นะครับ
อืมถ้าเป็นที่ผู้ใดต้องการติดต่อกับผมได้มีให้ตูลอด
ด ตกตัวละแปดพันว่าตีพอ
นั่นล่ะครับ
พี่พี่เบิ่งเบิ่งตัวผู้พี่นะครับ
ตำหนิบ่มีประกันตำหนิให้ทุกตัวสำหรับผู้เดียวไปคุณไปยังได้เลยครับ
ครับผม
หัวพันละแม่หูก็ต่อกัน แต่ว่าลำตัวสูสี ไปไกลๆ
พี่น้องเบิ่งตัวนี้นะครับเบิ่งตัวนี้น้ำไตดีนะพ่อนะ
ใครอยากได้ได้ราคาหนึ่งนี่ใกล้ไกลช่วงไหน ผมเจ้าของรถเองเจ้าของวัวเอง
อืมเจ้าของรถเจ้าของอีพ่ออยู่ทางบ้านไหนพ่อ
อยู่ทางหนองพอกครับ
อ๋อมาแต่หนองพอก
แมนครับ
มาแต่หนองพอกย่างสองตัวนี่บ่พ่อ
ครับยังสองตัวครับ
โทษเด้อพ่อชื่อหยัง
ปือสวี
ผู้
ทวี
อ๋อพ่อทวีเบอร์โทรเด้อพ่อ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
แปดเก้าสองหก
ครับผมขอบคุณพ่อทวีหลายๆนะครับให้ลูกให้นะหลานไทยทำน้ำกันนะครับ เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้บอหรือพี่น้องสิขุนได้บอนะครับ
ใครต้องการโทรหาได้ติดต่อได้
ครับผมใส่นี่มีให้เพียบเลยนะพ่อเนาะ
ใส่ใส่มี
ตกตัวละแปดพันกว่าบาทพี่น้องตัวนี้อนาคต นะครับสวดทรงดี
ตำนี้บ่มีประกันตำนี้ให้
ขอบคุณพ่อทวีหลายๆครับอีพ่อครับขอบคุณหลายๆให้ลูกให้หลานทายตามน้ำกันสุกๆหมันๆนะพ่อ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
วัวงามคูอาทงนะครับกำลังจัดฝากพ่อแม่พี่น้องเยอะ เพิ่นมีที่เด็ดเนี่ยเพิ่นนำหาผมจนว่าปกติ โอ้ ตะอ่อน อาทงเปิดงามๆให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเบิ่งอ่ะ ห้องตัวละหลายเป็นไดครับอาทง
ห้องตัวละสามหมื่นครับ
ตัวละสามหมื่น
ห้องตามราคาตลาดแล้วครับ
ครับผม มีใบเอฟแล้วแม่นว่าอาทงนี่
มีครับมี
อ๋อ ครับตัวตัวละสามหมื่นบาทแม่สาวเนาะ
แม่ได้ลูกผู้ละโตครับ
อ๋อได้ผู้ลูกผู้ละโตแยกลูกออกมาแล้วนะครับ ตัวละสามหมื่นบาทแม่แยกลูกนะครับทีมงานอาทงมือนี้เด็ดเด็ดฝากพ่อแม่พี่น้องเลย อาทงพอสิจำได้บ่ว่าโต พอ เอาใบมาบ่อ่ะ
ไม่ได้เอาใบมานี่ครับ แต่ว่าสามารถติดต่อได้
อืม
เพราะว่าเป็นญาติกันครับเจ้าของงัวครับ
อ๋อ ครับผม ตกตัวละสามหมื่นนะอาทงเนาะ
ครับห้องไว้ตัวละสามหมื่นครับต่อรองได้
อืมมีใบแสดงครับ
งัวมีลูกผู้ละโต
ผู้นี้หกหมื่นนะครับสำหรับผู้ใด ไปพัฒนาเป็นงัวเอมนะครับงัวแยกลูกมาเดี๋ยวก็อ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้องทีมงาน อาทงเฮา นี่เกือบร้อยสี่สิบบวกปะถึงร้อยสี่สิบบวกว่าทง
ถึงครับ
ถึงด้วยนะกาโดยประมาณ ว่างามขู่หอยทงเด็ดเด็ดถ่ายคลิปนี้เฮาเลยนะครับตลาดซื้อขายโคกระบืออะไรอะทงยังเห็ดเขียงอยู่บ้านเดี๋ยวนี้
เพชรครับ
ได้ได้งัวเนื้อใส่ไปเห็ดเขียง
กะมื้อนี้ก็ซื้ออยู่ตลาดร้อยเอ็ดสองเที่ยวครับ
อ๋อน้ำบานซื้อน้ำบ่
ซื้อครับ
กับกับมีราคากับซื้อทั้งงัวงามทั้ง
ซื้อเบิดทุกอย่างที่เป็นงัวครับ
งัวเนื้อ ครับผมซื้ออยู่เขตใดอาทงบัดนี้
ซื้อสุหมองครับว่าตอนนี้ผู้โทรบอก
อ๋อ หาพี่น้องเบิ้งคลิปนี้พี่น้องเห็นเบอร์กับโทรหาอาทงนะครับทั้งซื้อทั้งขายเลยอาทงผมขอเบอร์นะ
ครับผม ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สองครับ
เจ็ดสี่สอง
แปดเก้าห้าเจ็ดครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้เอางัวงามแม่ แยกลูกมาฝากพี่น้องนะครับขอบคุณครับ
ต่อรองได้ครับ
ครับผมเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศตลาดซื้อขายก็กระบือร้อยเอ็ดเฮา ว่าหลายกว่านัดที่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับราคาผมก็ยังว่าถืออยู่นะครับเป็นแต่เก็บเขาไปคุ้นเก็บเขาไปเลี้ยงนะครับหลายร้อย แม่ลูกงามๆแม่สาวบางสีนะครับจังโคมนี่ก็สามหมื่นกว่า คู่นั้นกับหมื่นกว่าบาทนี่ให้เห็นแล้วนะครับในตลาดถือขายโคกระบือร้อยเอ็ดทุกเช้าวันเสาร์นะครับถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าสนามหน้าขอบคุณหลายๆครับ